สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวขออวยยศน้อง Money กันก่อนเลยนะคะ ก็ข้อมูลจาก Chart Data เมื่อวานนี้ค่ะ เพลง Money ของน้องลิซ่าเนี่ย ก็มียอด stream ใน Spotify นะคะ ทะลุ ห้าร้อย ล้านครั้งไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ภายในระยะเวลาไม่ถึงปีค่ะ ก็เลยทำให้เพลงนี้เนี่ยกลายเป็นเพลงของศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรก ที่มียอด stream เนี่ย ห้าร้อย ล้านในประวัติศาสตร์ของ Spotify แล้วก็ใช้เวลาเร็วที่สุดนะคะ เพียง สามร้อยเก้า วันเท่านั้น อ่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวลือจากทางประเทศจีนกันบ้างดีกว่าค่ะ จาก Account Magazine Planning ในเวยป๋อนะคะทุกคน ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกว่าน้องลิซ่าจะขึ้นปกนิตยสารกับทาง Marie Claire China ในฐานะ Spokesperson ของบุงกรีในฉบับเดือนสิงหาคม แต่แต่แต่ปรากฏว่าน้องสาวเราขึ้นปก Marie Claire จริงค่ะ แต่ว่าในฐานะ จี บี เอ ของแบรนด์ Celine นะ ไม่ใช่ของบุงกรี ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยออกมาโพสต์บอกว่าให้ตั้งตารอคอย Vogue China อีกทีละกัน งานนี้แฟนๆ ก็เลยคาดหวังอีกแล้วหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าน้องได้ลง Vogue China จริงเนี่ย จะกลายเป็นกวาดไปสี่หัวใหญ่ของนิตยสารแฟชั่นที่จีนเลยนะ แต่ไงก็อันนี้ฟังหูไว้หูไปก่อนละกันนะคะทุกคน เพราะจริงๆก่อนหน้าที่ Account นี้เขาออกมาให้ข้อมูลก็ถือว่าถูกต้องนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง เพราะน้องขึ้นปก Marie Claire จริง แต่ว่าผิดพลาดตรงที่ว่าไม่ใช่ขึ้นกับบุงการีนะ มาต่อกันที่ ไอ จี Madame Figaro ฮ่องกงกันบ้างดีกว่าค่ะ กับโพสต์วันนี้นะคะ ที่ได้อวยยศความสำเร็จของน้องลิซ่าในการร่วมชมแฟชั่นโชว์กับทาง Celine ที่ผ่านมา พร้อมทั้งโชว์ตัวเลขสวยๆนะคะ จากทาง Lefty ลงทาง ไอ จี ด้วย กับความสำเร็จค่ะที่น้องของเราได้สร้าง EMV มูลค่าจากสื่อที่แบรนด์ได้มาจาก อินฟลูเอนเซอร์เนี่ย ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง ยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านบาทไทย จาก สาม โพสต์ทาง ไอ จี ของน้องลิซ่าเองนะคะ เรียกว่ากินเปอร์เซ็นต์ไปมากถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก EMV ทั้งหมดในงาน Paris Fashion Week เลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะคะ เมื่อวานนี้เองค่ะ ที่น้องลิซ่าได้มาอัพภาพเท่ๆด้วยลุคเสื้อกล้ามขาวกับกางเกงยีนขายาวนะคะ อวดหุ่นสวยโชว์แม่ๆกัน ซึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ หากใครยังไม่ได้ไปกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้น้องลิซ่าในโพสต์ล่าสุดทาง ไอ จี ยังไงก็อย่าลืมไปกดหัวใจให้น้องเพื่อเพิ่มยอด engagement กันด้วยนะคะ ก็เป็นวิธีการสนับสนุนศิลปินที่เรารักโดยที่ไม่ต้องเสียเงินจ่ายสักบาทเลยค่ะ แต่ว่าได้ผลมหาศาลมากๆเลยนะอะยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอข้อมูลนะคะ มาอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ